สวัสดีค่ะ เสี่ยงตายเร็ว นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน วันนอนหลับโลกคือวันที่ สิบเก้า มีนาคมของทุกปีนะคะ World Sleep Day นั่นเอง ผลเสียจากการนอนน้อย อดนอน อันตรายถึงกับชีวิตได้ มาดูข้อมูลกันนะคะ ข้อหนึ่ง เสี่ยงตายเร็ว การอดนอนกับการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะคะ ทีมนักวิจัยจาก University of Warwick และโรงเรียนแพทย์มหาวิทยาลัยเฟเดริโกของอิตาลี พบว่าคนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงในหนึ่งวันนะคะ จะมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าคนที่นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน หมายความว่าจะมีผู้เสียชีวิตก่อนวัย หกสิบห้า ปีนั่นเองนะคะ ข้อสอง การนอนมากก็เป็นการเสี่ยงตายเร็วเช่นเดียวกัน การนอนมากเกิน เก้า ชั่วโมงต่อวัน ก็จะเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะคะ มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการนอนหลับที่ยาวนานมากเกินไปนะคะ เป็นสัญญาณของการเจ็บป่วยพื้นฐานได้นะคะ เช่น ภาวะซึมเศร้าหรือมะเร็งบางชนิด ข้อสาม นอนน้อยเพิ่มความเสี่ยงในขณะทำงานหรือการขับขี่ยานยนต์นะคะ โดยคนที่นอนน้อย เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ถึง สี่ เท่า เมื่อเทียบกับผู้ที่นอนหลับเป็นปกติคือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ และมีความเสี่ยงที่จะทำให้สุขภาพมีปัญหาด้วยนะคะ อย่างเช่น โรคหลอดเลือดสมองตีบ ภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลด้วยค่ะ มาดูประโยชน์ของการนอนเร็วนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง สมองจะสร้างสารเคมีสุขนะคะ หรือเรียกว่าเคมีนิทรานั่นเอง ข้อสอง สร้างเคมีหนุ่มสาวทำให้หน้าเด็กลงค่ะ ข้อสาม ความจำดีขึ้น ข้อสี่ ควบคุมความดันโลหิตได้ ข้อห้า ร่างกายได้ซ่อมแซมนะคะ ข้อหก มีความสุขง่าย ข้อเจ็ด ไม่เสี่ยงโรคกำเริบ เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูงนะคะ National Sleep Foundation สถาบันการนอนหลับแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ชี้ว่าการนอนหลับมีผลมหาศาลต่อคุณภาพชีวิต ขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ